สวัสดีค่ะทุกคนแค่ไม้สัก สิบสาม ต้นก็คุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะ ระบบน้ำตั้งไว้แบบอัตโนมัตินะคะ ส่วนที่เห็นนั้นเป็นมะพร้าว มะพร้าวแกง หกสิบ ต้นค่ะ ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะทุกคน ก็ต้นนี้ตั้งระบบน้ำไว้แล้วก็ใครต้องการที่ดินสองไร่วิวภูเขานะคะ บ้านไม่ใช่นะคะ ก็คือที่ดินไปสุดแนวใกล้ๆบ้านนั่นแหละค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบ นะ แยกเข้ามาจากถนนสาธารณะเส้นหลักนะคะ ถนนเส้นนี้สาธารณะนะคะ ทุกคนกว้าง เจ็ด เมตรนะคะ ที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาถึงตรงนี้ก็ หกสิบ เมตรนะคะ เข้ามาจากถนนด้านหน้านะคะ ถนนคอนกรีต อ่านี่ก็มีชุมชนอยู่ด้วย ใครกำลังต้องการที่ดินสองไร่พร้อมกับ ผลผลิต นี่เตรียมเก็บผลผลิตได้แล้วแค่ไม้สักนี้ก็สามปีแล้วนะอายุทุกคนคุ้มแล้วค่ะ ราคาอยู่แค่หกแสนห้านะคะ ถ้าสนใจก็ ติดต่อทักมาได้นะคะ ถ้าเอาจริงนะคะ ตกลงกันแล้วก็มาต่อรองราคากันหน้าที่ดินได้ค่ะทุกคน อ่าตรงนี้พร้อมโอนนะคะโฉนดอยู่ในมือนี่แหละค่ะ ก็อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ทุกคนเขตตรงนี้ที่เห็นเขาเนี่ยค่ะ คือเขากำแพงนะคะติดเขากำแพงก็เท่ากับว่าติดติดเขตกับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ตรงนี้ห่างจากอำเภออู่ทอง สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากอำเภอเลาขวัญ สามสิบสาม กิโลเมตรค่ะ เพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบนะคะ น้ำไฟเรา พร้อมเรียบร้อยค่ะ ภาษีโอนนะคะ ก็ทางเราเป็นผู้ออกให้ค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาเลยค่ะ คุ้มเกินคุ้มแค่ไม้สัก สิบสาม ต้นนะทุกคนมีความสุขแล้วค่ะ มะพร้าวแกงนี่ก็เก็บกินตลอดไปเลยนะคะ ปลูกครั้งเดียว หกสิบ ต้น เดี๋ยวนี้มะพร้าวไม่ค่อยมีแล้วมีก็นู่นเลยราชบุรี แต่ตอนนี้จะมีมะพร้าวอยู่เขตอำเภออู่ทองตรงนี้นะคะ หกสิบ ต้นและมะพร้าวแกงพัน ทับสแกค่ะ ระบบน้ำนี่ตั้งไว้แบบอัตโนมัตินะ น้ำไหลแรงค่ะ